สวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับรายงานตัวสำหรับวันที่ห้ามิถุนายนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ พูดถึงแม้จะอยู่ภายใต้หน้ากากจะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ต้องทำให้คุ้นเคยให้เคยชินเข้าไว้นะครับเพราะว่าหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยนี้จะช่วยป้องกันโรคของเราได้นะครับก็ใส่ไว้นะครับทุกๆท่านแล้วก็ในทุกๆกิจกรรมกิจการที่ตอนนี้เราผ่อนปรนผ่อนคลายกันไปแล้ว ก็จะเห็นว่าในกิจการของ เอ่อระยะที่สี่ที่กำลังจะมานี้นะครับเป็นที่สนใจมากๆเมื่อวานนี้ได้พูดไปสิบสองมาตรการและยังมีบวกบวกอีกนะครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าอะไรอย่างไรจะรีบแจ้งให้ท่านทราบนะครับตอนนี้มีการประชุมกันอยู่ รายงานสถานการณ์ เรื่องของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยสำหรับวันนี้นะครับมีเพิ่มใหม่อีกหนึ่งรายครับซึ่งอยู่ในสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้เช่นเคยครับ ทำให้ตัวเลขสะสมอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสอง รายนะครับ ก็รวมแล้วอยู่ในสถานที่ที่กักกันที่รัฐจัดให้นี่หนึ่งร้อยหกสิบห้า รายนะครับ หายป่วยไปแล้ววันนี้เพิ่มขึ้นอีกสามราย สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็น รวมสะสมหายนะครับ แล้วก็โชคดีแล้วก็เป็นข่าวดีที่วันนี้ไม่มีผู้ที่เสียชีวิตเพิ่มเติมตัวเลขอยู่ที่ห้าสิบแปดเหมือนเดิมนะครับ มาดูว่าในหนึ่งราย ที่พบใหม่นี้เป็นอย่างไร รายงานนี้มาจากประเทศคูเวตนะครับ ชายไทยอายุ สี่สิบห้า ปี อาชีพรับจ้างทำงานในแคมป์ของโรงงานของเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ กลับมาถึงเมืองไทยวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม แล้วเข้าพักใน state quarantine ที่กรุงเทพมหานคร และครั้งที่หนึ่งเนี่ยไปตรวจนะครับวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ก็คืออยู่เข้าวันที่สอง สองวันหลังจากที่เข้ามาอยู่ก็ไม่พบเชื้อนะครับในครั้งแรก แล้วก็ไปตรวจครั้งที่สองและในวันที่สามมิถุนายน คือ การเข้าอยู่ใน state quarantine โดยส่วนใหญ่เราจะตรวจสองช่วง ช่วงแรกคือวันที่สามถึงวันที่ห้าของการเข้าอยู่ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งคือก่อนจะกลับนะครับก็คือช่วงวันที่สิบกว่าๆเนี่ยนะครับก็อยู่สิบสี่วัน มาในรายนี้มาเจอในวันที่สามมิถุนายนก็คือช่วงก่อนจะกลับนะครับ ก็พบเชื้อโดยที่ไม่มีอาการนะครับตอนนี้ก็เข้ารับการรักษาโรงพยาบาลในกรุงเทพมหานคร ก็ทำให้ตัวเลขของ ประเทศต้นทางที่คนไทยกลับมาคือคูเวตตอนนี้ กลับมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่คนแต่ว่า มีผู้ป่วยยืนยันไปแล้วสามสิบเอ็ดวันนี้บวกอีกหนึ่งนะครับเป็นสามสิบสองรายแล้ว ซึ่งก็ทำให้สัดส่วนของการป่วย อัตราการป่วยตามต้นทางตามประเทศต้นทางเนี่ยพุ่งขึ้นมาถึง สิบเจ็ดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ก็เยอะมากนะครับก็นำเรียนว่าก็ต้องเฝ้าระวังกันแต่อย่างที่บอกนะครับว่าก็พี่น้องคนไทยอยากกลับบ้านก็เป็นสิทธิน่าเป็นสิทธิของคนไทยที่จะได้กลับบ้านนะครับ